กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมสัมฤทธิ์ แทนทรัพย์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดชัยภูมิพลังประชารัฐ กับผมขอหารือผ่านท่านประธานไปยังกระทรวงพลังงาน ขอให้ดำเนินการ ตามแผนตามประกาศของสำนักงานนโยบายและแผนพลังงาน หรือสนพครับ ท่านประธานครับ จากแผนพัฒนา พลังงานทดแทนและพลังงานทางเลือกของรัฐบาล ได้มีนโยบายให้ อี ยี่สิบ เป็นน้ำมันเบนซิน พื้นฐานของประเทศ และได้มีประกาศให้ยกเลิกแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด ซึ่งจะมีผลบังคับในเดือนกรกฎาคมปีนี้ แต่ผมได้ทราบข้อมูลตามสื่อ ต่างๆว่าท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน มีนโยบายที่จะเลื่อนเวลาการยกเลิกแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด ออกไป โดยกล่าวอ้างถึง ผลผลิตอ้อยและมันสำปะหลังไม่เพียงพอ และกล่าวอ้างถึงโครงสร้างราคาของเอทานอล กับผมขอนำเรียนว่า หากสำนักงานนโยบายและแผนพลังงานดำเนินการเช่นนั้น จะส่งผลกระทบ ต่อราคาของอ้อยและมันสำปะหลังภายในประเทศ เพราะเอทานอล ในปัจจุบันประเทศเราผลิตจากกากน้ำตาลและมันสำปะหลัง จะทำให้ราคาอ้อยและมันสำปะหลังตกลงตกต่ำลงมาอีก จะสร้างความเสียหายให้กับพี่น้องเกษตรกร ที่ปลูกอ้อยและมันสำปะหลัง ซึ่งมีเกือบหนึ่งล้านครัวเรือน สร้างความเสียหายให้กับ โครงการประกันรายได้ของรัฐบาล และที่สำคัญครับเป็นการไม่ปฏิบัติตามแผนพัฒนา พลังงานทดแทนและพลังงานทางเลือกของรัฐบาล หรือ เอ อี ดี พี สองพันสิบห้า ซึ่งผมว่าคิดว่าจะสร้างความเสียหายให้กับเกษตรกรและประเทศ กับผมจึงขอให้กระทรวงพลังงานได้ทบทวน ในเรื่องนี้ครับขอกราบขอบคุณครับ
ครับต่อไปนางสาว